เดี๋ยวเดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็ลงมา
แล้วตัวหนึ่งต้นไม้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่า
ว้าว อย่าจับหางอย่าจับหางอย่าจับหางเอาให้มันกินอาหารก่อน
อืม
แล้วตัวอยู่บนต้นไม้อ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวก็ลงมา กินทีละสามก่อน
อร่อยจังเลย
กินทีละสาม
กินตัวละสามตัว
อืมกินทีละสามตัว
บ้านบ้าน
มาแล
อ่ะมามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
้วโอ้ยบินเล่นอยู่หัว
เล่น
สี่ตัว ไปแล้ว
อืมไปแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะ
ไปแล้ว กินอย่างมัวมันเลยตัวนี้สามตัว
มาแล้วมาแล้วเออปั๊บปั๊บปั๊บวิวสไลด์
โอ้ นั่นแหละบินเร็วมาก
อืม ฮะ
พูดไปไปดูบนเรื่องเลย
อยู่ตรงไหน
โอ้ยโอ้ย
เร็วไหม
เร็วมาก บินเล่นอย่างสนุกสนาน
เดี๋ยวก็มา
ตอนนี้สามตัวกำลังกินอย่างเมามัน
อืม
นี่
กี่ตัวนับดูดินับกี่ตัว นับมันนั่นกี่ตัว
หนึ่งสอง
บินไปทางไหนแล้ว
สามสี่
สี่ตัวแล้วอยู่นั่นน่ะ
ใช่สี่ตัวอยู่นี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมันไปสอง
มันไปบินเล่นกันหมดเลย
สิบเอ็ด บินเล่นกันที่ไหน
ไม่รู้บินเล่นพามันพากันบินเล่นหมด
แก้ว แก้วเอ้ยมากินข้าวนะลูกอืมกินข้าวกินข้าว
โห
มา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 เร็วมาเออมามา
มีวิธีเรียกด้วยเหรอ
มามาแล้วมาแล้วนั่นไงมาแล้วมีวิธีเรียก เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นเอาขึ้นเอาแบ่งแบ่งแบ่ง
แบ่งกันกิน แบ่งกันกิน
แบ่ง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 
แบ่งกันกิน
นั่งลงเอาเบบโน่นนั่งเก้าอี้โน่น
ฮะ ฮะ
แบ่งกันกินแบ่งกันกินลูกแบ่งกันกินเอาอ่ะหมดแล้วเนี่ย กินในนี่ลูก
มากินเลย
อืม
อื้อหือกิน
<laughs> กินในกระช้อนก็กินไป
กินได้กระชอน
อืม
ไอตัวนี้ไม่กินเหรอ
อิ่มแล้วกินที่หลัง
กินแล้วเนาะ
เคยเห็นไหม
ฮะ
เคยเห็นนกไหม แต่ก่อนเล็กๆใช่ไหม แต่ก่อนตัวเท่าเรา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตีนกหลวงพ่อ ไม่ได้นะไม่ได้นะ ตัวแพงก็ลูก ลูกไก่ดื้อจังเลย
เอามาจากประเทศอินเดีย
อย่าอย่าอย่าเบบ
เบบเดี๋ยวบอกแม่เบียร์นะตีนกอะ
มีนก
ตีนกหลวงพ่อตา
ทำนาย ทำนายนกจากประเทศอินเดีย
อ้าว